สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนค่ะ ครูสุภลักษณ์มาแล้วนะคะ ครูสุภลักษณ์มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ Enrichment ค่ะ พร้อมไหมคะ เรียนรู้วันนี้เปิดโลกวรรณคดี เรื่องพระอภัยมณี ตอนการผจญภัยของสุดสาคร แต่งโดยใครทราบไหมคะ แต่งโดยสุนทรภู่ ซึ่งเป็นจินตกวีเอกของโลกเชียวนะคะ ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกค่ะ เปิดโลกวรรณคดีนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งจากเรื่องพระอภัยมณี ชื่อตอนจริงคือ กำเนิดสุดสาคร และไปเมืองการเวก หนังสือวรรณคดีลำนำป.4 เรียบเรียงโดยนำเนื้อหาบางส่วนนะคะ และตั้งชื่อตอนว่า การผจญภัยของสุดสาคร เรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันนะคะ พระอภัยมณีเดินทางกลับไปยังเมืองตน พร้อมกับสินสมุทร สินสมุทรนี้เป็นบุตรชายของพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรค่ะ นางผีเสื้อสมุทรนี้เป็นยักษ์นะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่า พระอภัยมณีเป็นมนุษย์ แล้วจะอยู่กับนางยักษ์ได้อย่างไร อ๋อ ตอนนั้นค่ะ นางยักษ์ได้แปลงร่างเป็นหญิงสาว เป็นมนุษย์เหมือนพระอภัยมณีอย่างนี้แหละค่ะ แต่พอพระอภัยมณีทราบความจริง ก็เลยพากันหนีไปกับสินสมุทรค่ะ เดินทางมานะคะ ก็มาพบกับครอบครัวของเงือก ก็มีเงือกสาวนะคะ พระอภัยมณีก็ได้เงือกสาวเป็นภรรยาจนตั้งครรภ์แต่พระอภัยมณีมีความจำเป็นต้องเดินทางต่อค่ะ พระอภัยมณีฝากโยคีให้ช่วยดูแลด้วย โยคีนี้เป็นพระฤาษีค่ะ อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนะคะ โดยฝากแหวนและปิ่นให้ลูกที่จะเกิด ปิ่นนี้คือปิ่นปักผมมวยนะคะ ไม่ใช่ปิ่นโตนะ เมื่อคลอดบุตรออกมาเป็นชาย โยคีก็ตั้งชื่อให้ว่าสุดสาคร สุดสาครนี้นะคะ จะมีพละกำลังมากกว่าเด็กวัยเดียวกันถึง 10 เท่าค่ะ เรามาดูเนื้อความโดยย่อนะคะ ซึ่งเป็นบทร้อยกรอง แต่เราจะอ่านเป็นบทร้อยแก้วธรรมดาก่อนนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ แล้วลงน้ำปล้ำปลาโกลาหล ดาบทบ่นปากเปียกเรียกไม่ไหว สอนให้หลานอ่านเขียนร่ำเรียนไป แล้วก็ให้วิทยาวิชาการ รู้ล่องหนทนคงเข้ายงยุทธ เหมือนสินสมุทรพี่ยาทั้งกล้าหาญ เห็นแต่แม่มัจฉากับอาจารย์ จนกุมารอายุได้3 ปี ที่เกาะแก้วพิสดารนี้ไม่มีสวนสนุกนะคะ ไม่มีสวนน้ำไม่มีสไลเดอร์ แต่สุดสาครก็เล่นสนุกได้นะคะ เล่นกับปลาว่ายน้ำไล่จับปลา แต่ก็ได้ร่ำเรียนวิชาเวทมนต์คาถากับพระดาบส พระดาบสนี่คือพระฤาษีนะคะ เราเรียกได้หลายอย่างนะคะ พระดาบส พระโยคี พระฤาษี เรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันนะคะ สุดสาครได้หนีลงทะเลไปเล่นกับปลา ได้พบม้าหน้าเหมือนมังกร จึงเข้าจับแต่ม้าตัวนี้นะคะ ไม่ยอมให้จับ จึงเกิดการต่อสู้กันจนมืดค่ำ สุดสาครมาบอกพระโยคี พระโยคีจึงเล็งญาณดูก็รู้ว่าเป็นสัตว์ที่เกิดจากม้ามังกรผสมกัน พระโยคีเห็นว่าเป็นม้ามีฤทธิ์ จึงคิดที่ให้หลานได้ใช้ขี่ไปตามพระบิดา จึงบอกว่าเป็นม้าที่ดีและสอนวิธีจับให้ ในที่สุดสุดสาครก็จับม้ามังกรได้นะคะ จับได้ด้วยอะไรด้วยหวายเสกของพระฤาษีนี่แหละค่ะ เมื่อจับม้านิลมังกรได้นะคะ โยคีเล่าเรื่องพระอภัยมณีผู้เป็นบิดาให้สุดสาครฟัง และบอกว่าให้สุดสาครเนี่ยเดินทางไปติดตามหาจะได้พบและช่วยพ่อปกครองบ้านเมืองต่อไป พร้อมทั้งมอบไม้เท้าวิเศษให้ใช้เป็นอาวุธปราบศัตรู และป้องกันผีดิบ และมอบปิ่นทองของพระอภัยมณีมาเสียบจุกให้ แล้วจึงให้สุดสาครแต่งตัวเหมือนโยคีน้อย สุดสาครก็ลานางเงือกจากโยคีเดินทางไปนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนอ่านบทร้อยกรองไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ถึงเมืองล่มจมสมุทรมนุษย์ม้วย ประกอบด้วยยักษินีพวกผีดิบ เห็นมนุษย์สุดอยาก ปากยิบยิบ เสียงซุบซิบเสแสร้ง จำแลงกาย กุมาราม้าทรงเฝ้าหลงรบ เที่ยวตลบไล่ผีไม่หนีหาย ถึง7 วันมันไม่แตกไม่แยกย้าย จนม้าว่ายน้ำเวียนจะเจียนจม สุดสาครออกเดินทางไปทางทิศพยัพ ทิศพยัพนี่คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ จนมาถึงเมืองล่มที่จมอยู่ในมหาสมุทร แต่สร้างภาพลวงให้เหมือนเมือง พวกผีเข้ากลุ่มรุมทำร้ายอยู่7 วัน 7 คืน เมื่อสุดสาครจะไม่ไหวอยู่แล้วโยคีจึงมาช่วยนะคะ ลองนึกภาพตามไปสิ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเดินทางไปต่อก็พบชีเปลือย ชีเปลือยนี่ใครล่ะ ชีเปลือยที่แท้จริงแล้ว เป็นเพียงชายเจ้าเล่ห์คนหนึ่งที่เรือแตก แต่รอดชีวิตขึ้นฝั่งมาได้ แล้วก็หลอกให้คนเข้าใจผิด หลงนับถือว่าตนเป็นผู้วิเศษนะคะ เมื่อสุดสาครได้มาพบกับชีเปลือย และได้พูดคุย Sudsakorn ก็หลงเชื่อในคำพูดชีเปลือยว่าจะสอนวิชา แต่ต้องฝึกที่เนินเขา หลังจากนั้นจึงถูกชีเปลือยผลักตกเหว ชีเปลือยได้ชิงไม้เท้าวิเศษและขู่บังคับม้านิลมังกร เดินทางไปยังเมืองการเวก ส่วน Sudsakorn ได้รับความช่วยเหลือจากโยคี พร้อมทั้งได้รับคำสอน แล้วจึงเดินทางด้วยตนเอง การเดินทางนี้นะคะ ยากลำบากมาก เดินทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งม้านิลมังกรแอบหนีชีเปลือยมาได้ มารับ Sudsakorn ตรงไปยังเมืองกาลเวกต่อไปนะคะ เรามาดูบทร้อยกรองที่โดดเด่นกันนะคะ บทร้อยกรองนี้จะเป็นอาขยานหลักที่นักเรียนป.4 ทุกคนต้องท่องด้วยนะคะ มาอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ บัดเดี๋ยวดัง งางเงง วังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณหลานหนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอสิ้นคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา เนื้อหาของตอนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์สำคัญเลยที่สุนทรภู่ได้สอดแทรกคำสอนที่กินใจนะคะ และมีคุณค่า คือตอนที่โยคีเนี่ยมาช่วย Sudsakorn ค่ะ แล้วสอนให้รู้จักเลือกคบคน ตลอดจนการปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆอย่างเหมาะสม บทร้อยกรองต่อไปนะคะ จะเป็นบทร้อยกรองที่บอกลักษณะของม้านิลมังกร เรามาดูซิว่าม้านิลมังกรมีลักษณะอย่างไร พระนักศิษย์พิษดูเป็นครู่พัก หัวรอกคักรูปร่างมันช่างขัน เมื่อตัวเดียวเจียวกลายเป็นหลายพัน กำลังมันมากนักเหมือนยักษ์มาร กินคนผู้ปูปลาหญ้าใบไม้ มันทำได้หลายเล่ห์อ้ายเดรัจฉาน เขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล ลิ้นเป็นปาน ถึงเอาขวานฟันฟาดไม่ขาดรอน เจ้าได้ม้าพาหนะตัวนี้ไว้ จะพ้นภัยพินโยสโมสร ให้ชื่อว่าม้านิลมังกร จงถาวรพูลสวัสดิ์แก่นัดดา เป็นไงคะลักษณะของม้านิลมังกร ซึ่งครูบอกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นลูกผสมระหว่างม้ากับมังกร กำลังมากนะคะ มีพละกำลังมากนะคะ อาหารที่ม้านิลมังกรกินนี้กินได้ทุกอย่างค่ะ ทั้งเนื้อสัตว์จะเป็นพืชก็กินได้หมดนะคะ มีเขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล คือสีดำเลยนะคะ แถมลิ้นยังเป็นปานอีก ใครจะมาทำร้ายนี่ยากค่ะ แม้เอาขวานมาฟันมาฟาดก็ทำร้ายไม่ได้นะคะ เมื่อเรารู้เรื่องย่อๆของตอนนี้แล้วเรามาดูสิคะว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่อง สอนให้เราไม่ควรเชื่อใครง่ายๆนะคะ ควรไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อน อย่างเช่น สุดสาครนะคะ ยังไงสุดสาครก็ยังเป็นเด็ก ไปหลงเชื่อคำชีเปลือยเห็นไหมคะ ต้องถูกชีเปลือยทำร้ายเลยนะคะ ไม่ควรคิดอยากได้ของผู้อื่นด้วย อันนี้นิสัยของชีเปลือยค่ะ จะมาหลอกเอาไม้เท้าวิเศษของสุดสาครเห็นไหมคะ แล้วมาทำร้ายสุดสาคร และนักเรียนจะเห็นว่าสุดสาครนะคะ เป็นคนกตัญญู รู้ว่าพระบิดาลำบาก ต้องรีบช่วยเท่าที่ความสามารถจะทำได้ เห็นได้จากไหนคะ จากการที่สุดสาครตั้งใจออกตามหาพระอภัยมณีผู้เป็นบิดา โดยไม่กลัวอันตรายใดๆเลย คราวนี้เรามาตอบคำถามครูสิคะ ถูกหรือไม่ ใช่หรือมั่ว คำถามข้อที่1พร้อมไหมคะ พระอภัยมณีได้มอบสร้อยและแหวนให้นางเงือกไว้เพื่อมอบให้ลูกที่อยู่ในท้องจริงไหม ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะพระอภัยมณีมอบแหวนและปิ่นปักผมนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ถูกหรือไม่ใช่หรือมั่วฟังดีๆ ข้อ2 ลักษณะของม้านิลมังกร คือม้าที่ผสมกับมังกร ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะลักษณะมีทั้งของม้าและมังกร แต่ถ้านักเรียนอยากทราบรายละเอียดให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้นะคะ มีข้อมูลจากในหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ เปิดดูได้นะ มาดูข้อที่3นะคะ โยคีสอนวิธีการจับม้านิลมังกรให้สุดสาคร แต่สุดสาครต้องไปจับด้วยตัวเองนะ พระโยคีไม่ไปช่วยจับนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะอะไร เพราะนักพรตจะไม่ไปจับสัตว์ นะคะ และสุดสาครก็มีพละกำลังมากมายเพียงพอที่จะต้องรู้วิธีการจับแล้วนะคะ โดยที่พระฤาษีหรือพระโยคีนี่แหละค่ะ ได้สอนวิชาความรู้ เวทมนต์คาถา แล้วยังให้อะไรติดไปด้วยนะคะ ในการที่จะจับม้านิลมังกรคือหวายเสกค่ะ เพื่อไปคล้องหัวม้านิลมังกรให้สยบได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 4 สุดสาครออกเดินทางตามหาพ่อโดยที่นางเงือกไม่รู้ จริงไหม ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะจากเรื่องนี้นะคะ สุดสาครได้ลานางเงือกและโยคี จึงแสดงว่านางเงือกทราบว่าลูกจะไปนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 สุดสาครต้องเผชิญภูตผีอยู่ถึง 7 วัน 7 คืน กับม้านิลมังกรจนเกือบตาย ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะโยคีมาช่วยในวันที่ 7 เพราะรู้ว่าสุดสาครไม่ไหวแล้ว และตั้งจิตคิดถึงโยคี โยคีก็ทราบโดยญาณวิเศษ จึงได้มาช่วยสุดสาครนะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกฝนตนเอง ทำใบกิจกรรมด้วยนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนไม่สะดวกที่จะพิมพ์ใบกิจกรรม นักเรียนทำอย่างไรคะ สามารถตอบลงในกระดาษ A4 ได้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สนุกสนานตื่นเต้น ระทึกใจ น่าติดตามใช่ไหมคะ และยังรู้สึกทึ่งเหลือเกินในจินตนาการอันมหัศจรรย์ของท่านสุนทรภู่ โดยได้สอดแทรกแง่คิด คำคม และคติสอนใจ ตลอดจนคุณธรรมต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง ในปัจจุบันนี้นะคะ ถึงแม้เรื่องนี้จะแต่งมา 200 กว่าปีแล้วก็ตาม นักเรียนทุกคนคะ รอติดตามในการเรียนเพิ่มพูนประสบการณ์ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า enrichment ในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวอะไร มีใบกิจกรรมอะไรมาให้นักเรียนทำ แต่ย้ำนะคะ อย่าลืมทำใบกิจกรรมของคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ